ตรนะระยะที่มันมีอุโมงค์ที่มันเสียหายไป5 เมตรก็แล้วหัวใจที่มันไหลไปไม่ได้กว้างถ้าอุดตรงนี้ได้มันก็จะช่วยเหมือนกับไปบล็อกไม่ให้มันไหลเข้าไปด้านในแต่ space ข้างในมันเยอะอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ไปเติม ช่องว่างข้างในให้หมดถูกไหมเราเติมแค่ตรงทางเข้าก็เหมือนปิดประตูอะไม่ให้น้ำเข้าไม่ให้ทรายเข้า มันก็คงไม่ได้ใช้มากก็คิดว่าเขาคำนวณแล้ว50,000น่าจะพอนี่คือทางผู้เชี่ยวชาญเขาดูอยู่
แต่น่าจะเสร็จได้เมื่อไหร่คะไอ้ตรง5 เมตรตรงเนี้ยค่ะ
ผมว่าตรงนี้ก็คิดว่าคืนนี้น่าจะเห็นความก้าวหน้าที่กังวลก็คือตัวชาร์ปที่มันหล่นไปแล้วก็อาจจะไปขวางทางกระสอบทรายอยู่ชาร์ปสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงรถเมื่อเช้าเนี่ยนะเป็นชาร์ปเก่าที่มันล้มลงไปเมื่อตอนประมาณบ่าย 3ตรงนี้บางทีมันไปขวางทางนิดหน่อยแต่ว่าคงไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวคงดำเนินการได้
เท่ากับว่าดินตอนนี้หรือว่าน้ำตอนนี้ทั้งหมดไปอยู่ในสถานีมันมีปริมาตรประมาณสักเท่าไหร่ที่สูญหายไปเนี่ย
คือถ้าเกิดดูว่ามันพื้นที่30คูณ30คูณ20 เมตร900ประมาณ 7,000 คิวอ่ะ 7,000 คิวอ่ะ7,000เพราะว่ามันยังมี slope อยู่ก็ประมาณใช่ละประมาณครึ่งหนึ่งของ30คูณ30คูณ20ก็มา 7,000 ลูกบาศก์เมตร
ผู้ว่ากำลังบอกว่าถ้าดินมันไม่สไลด์แสดงไอ้ท่านมันไม่เข้าไปในอุโมงค์แสดงว่าดินมันก็จะหยุดการสไลด์อย่างนั้นไหมฮะ
ใช่สิเพราะว่ามันไม่มีที่ไปแล้วมันก็ stable ใช่ไหมก็คือเหมือนกับไม่มีทางไปแล้วมันก็อยู่เฉยๆก็อยู่ไม่มีอะไรไปกระตุ้นมันแต่ว่าอาจจะมีเช่นฝนตกหนักเงี้ยอาจทำให้เสถียรภาพเปลี่ยนไป slope มันอาจจะเปลี่ยนมุมองศาลงอะไรเงี้ยแต่ถ้าปัจจุบันก็ไม่ได้มีตัวหลักก็มาจากสไลด์ลงไปในที่ว่าง
อาจารย์ตกลงตอนนี้แผนมันคืออุโมงค์ถล่มมาก่อนแล้วดินสไลด์หรือดินมันสไลด์ก่อนแล้วอุโมงค์ถล่มหรือ
คิดว่าดินไม่น่าสไลด์ก่อนนะเพราะว่ามันดินมันก็อยู่ของมันปกติถูกไหมถ้าดูแต่ว่าที่ต้องไปถาม ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์สาเหตุแต่ว่าถ้าเกิดเราคิดตาม common sense ก็คือว่าดินมันก็อยู่มาปกติแต่พอมีช่องว่างมาถึงสไลด์ไง
แต่เมื่อเช้าเห็นทีมรายงานเหมือนกันว่าอุโมงค์มันถล่มมาก่อน
อันนี้บอกไม่ยืนยันนะแต่ว่าตามหลักที่เราคิดตามหลักวิศวกรรมก็คือถ้ามีช่องว่างปุ๊บดินมันถึงสไลด์ไง
แล้วเรื่องนี้มันเกิดมานานอย่างฮะกับการสไลด์ของดินหรือเคลื่อนตัวของน้ำเนี่ย
นะผมว่ามันเกิดกระทันหันแหละเช้านี้แหละมันต้องเกิดเช้านี้แหละมันไม่ได้เกิดมาก่อน
อาจารย์มันมีคนร้องเรียนมาให้ข้อสังเกตนะคะว่ามันเหมือนมีน้ำท่วมอยู่บริเวณผิวจราจรก่อนแต่ว่า
ก่อนหน้า
อ๋อ
เราสงสัยประเด็นนี้คือยังไงไหมคะ
คืออย่างนี้ คือเป็นอย่างนี้ถ้าเอาอันนี้ผมวิเคราะห์เองแล้วกันนะแต่ไม่ยืนยันนะคือว่าพอมันดินสไลด์ปุ๊บเนี่ยมันดินเกิดการเคลื่อนตัวแต่ท่อปลาที่อยู่เนี่ยมันเกิดเคลื่อนแล้วมันเกิดแตก มันเกิดแตกปุ๊บน้ำก็เลยออกมาเยอะแต่ดินเนี่ยยังไม่ได้ไหลออกเข้าไปในท่อเยอะไงมันก็เลยยังไม่ได้พังแต่เข้าใจว่าการเคลื่อนตัวของดิน ท่อเนี่ยมันแข็งพอดินมันเคลื่อนตัวมันก็เลยท่อมันหลุดนะมันก็เลยน้ำประปาก็เลยออกมาอันนี้ที่วิเคราะห์ส่วนตัวไม่ยืนยันนะครับ
แต่การเคลื่อนตัวของน้ำกับดินเนี่ยมันต่างกันนะเนื่องจากน้ำเป็นของเหลวมันจะเคลื่อนตัวได้ไวฝ่าจู่ๆแล้วมันจะพังปุ๊บเลยได้ยังไงฮะ
ไม่ใช่ท่อพังไงท่อถือว่าดินท่อมัน
อุโมงค์มันแตกครับ
ฝั่งหนึ่ง อุโมงค์มันแคลกใช่ไหมดินก็ไหลก็ดึงท่อที่มีน้ำอยู่ข้างในพอท่อมันแตกปุ๊บน้ำก็ออกมา
อันนี้
แค่เอง
สังเกตจากมันยุบไปใน
ใช่ก็คือตามหลักง่ายๆว่าดินมันจะยุบมันก็มีที่ไปไงคือดินอยู่ดีมันยุบไม่ได้ถ้าไม่มีที่ไปถูกไหมว่ามันก็มันถูกจำกัดอยู่แล้ว นะก็ประมาณนั้นก็เหมือนถนนที่พังบางทีถนนพังเนื่องจากว่าทรายข้างล่างโดนเซาะไปมีช่องว่างถนนก็พังอันนี้มันมีช่องว่างขนาดใหญ่ก็มาจากไอ้ที่มันไหลไปในอุโมงค์อันนี้ที่สังเกตเบื้องต้นแต่ว่าผมว่าก็คืออธิบายคร่าวๆแต่สุดท้ายเดี๋ยวให้ทางรม.เขาไปสรุปสาเหตุอีกทีนะ
แล้วคราวนี้ในเรื่องของอาคารตำรวจเนี่ยตรงนี้ถ้าคิดไวๆตอนนี้จะซ่อมแซมหรือว่าจะต้องรื้อทิ้งกันฮะ
เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับ
อาจารย์มันมีประเด็นที่ประชาชนบอกว่าเขาไปร้องปปท.มาแล้วประมาณ 3-4 คนในระยะก่อนหน้านี้ถึงข้อสังเกตว่าน้ำมันมาผิดปกติตรงจุดที่ก่อสร้างตรงจุดนะคะแล้วเขาสงสัยว่ามันจะมีความผิดปกติต่อการก่อสร้างมาด้วยก่อนหน้านี้มันมีความเป็นไปได้ไหมตอนนี้
ก็อันนี้ไม่ทราบเลยอันนี้เดี๋ยวต้องไปถามอีกทีนะเดี๋ยวให้ทางรฟม.สรุปอีกทีแล้วกัน
อืม
ก็ดีว่าใครมีข้อมูลอะไรก็แจ้งเข้ามานะจะได้ช่วยกันเหมือนกับสืบสวนน่ะว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นบทเรียนที่ต้องไปปรับปรุงอนาคตให้ดีขึ้นมันถ้าใครมีข้อมูลอะไรว่าเห็นน้ำมาก่อน 4-5 วันอะไรเงี้ยผมก็แจ้งมาแล้วเดี๋ยวก็เป็นส่วนหนึ่งในการเอาไปประกอบร่างเพื่อหาคำตอบกัน
ด้วยความเคารพฮะขอ
ตัวกล่องนี้มันไม่ได้ซีลไว้หรอครับมันทำไมมันจะทำปล่องได้
กล่องข้างบนนี่เหรอ อ๋อไอ้กล่องตัวนี้เหรอ
ที่มันทำให้ดินทรุดลงไปเนี่ยถ้ามันเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
ไอ้กล่องที่ของเก่านี่นะที่
ไม่หมายถึงว่าไอ้ผ่านตัวสถานีรถไฟฟ้า ที่มันลงไปใน
อ๋อสถานีมันมีสองส่วนก็เป็นตัวอุโมงค์ก็คือเป็นกล่องแต่อันนี้ไม่พังนะกล่องมันแต่มันจุดที่มันมีปัญหาคือจุดที่อุโมงค์มาเชื่อมกับกล่องไงกับไอ้กล่องเนี่ยคือเป็นกำแพงเป็นจุดอ่อนเพราะว่าอุโมงค์มันเป็นกลมๆแล้วก็มาเจอกับ กำแพง
แสดงว่าตรงอุโมงค์นี้ไม่ได้บล็อกไว้เหรอฮะ
ไม่ได้บล็อกคือ
มันได้บล็อกไว้มาเชื่อมกับตัว
ไม่มันเข้าใจว่ามันขาดตรงรอยต่อมั้งว่านะตรง แถวนี้แหละ
มันขาดเพราะว่าการทำของรถไฟหรือว่ามันขาดเพราะว่าชำรุด
ไม่ทราบอันนี้
แต่ในส่วนของ
เพราะปกติทุกสถานีมันต้อง
ก็มีหมดทุกอันฮะใช่มีทุกอันฮะมีทุกอันทุกสถานีที่เป็นใต้ดินต้องมีจุดที่มันรถไฟวิ่งจากอุโมงค์เข้าไปในสถานีไง
บล็อก
ไม่ได้คุยกับรถไฟเลย
มันก็ต้องวิ่งผ่านรอยต่อระหว่างอุโมงค์กับตัวกำแพงสถานี
เนี่ยอยู่เนี่ย
แล้วก็เรียกว่าเป็นจุด soft spot แหละจุดที่มันต้องระวัง
ด้วยความเคารพฮะในส่วนของรถไฟครับ ตัวแทนรถไฟอยู่ป่ะฮะ
ได้อันนี้ถามมา
ตัว ผู้ว่ารถไฟฮะในส่วนของไอ้ สัญญาการก่อสร้างเนี่ยทราบว่ามันต้องเสร็จก่อนหน้านี้3 เดือนตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
ท่านขยับเข้าไปตรงกลางหน่อยก็ได้ครับ ท่านขยับเข้าไปหน่อย
สัญญาก่อสร้างมีกำหนดเสร็จปลายปีหน้าครับปลายปี70ครับปลายปี70
เฉพาะสถานีเนี้ยมันจะต้องแล้วเสร็จภายใน3 เดือนหรือว่าก่อนหน้านี้3 เดือนข้อเท็จจริง
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่ คือตัวเครื่องจักรหลักเนี่ยตัวหัวเจาะเนี่ยผ่านไปที่ประมาณ3 เดือนที่แล้วใช่ครับคือเสร็จประมาณ3 เดือนคือตัวโครงสร้างหลักนะครับแต่ตัวสัญญาจริงๆอ่ะเสร็จปลายปีหน้าครับ
ส่วนรถไฟเนี่ยเป็นตัวบริษัทในการร่วมงานครั้งนี้มีบริษัทอะไรมั่งฮะ
เป็นกิจการร่วมค้าครับ CKST ครับ
เดิมทีเนี่ยมีของชิโนไทยด้วยไหมฮะ
เป็นจอยเวนเจอร์ครับ มีการร่วมค้า
ตอนนี้คือร่วมค้าทั้งสองอันคือชิโนไทยกับจอยเวนเจอร์กับทาง ชิโนไทยกับชอการช่างหรือเปล่า
สำคัญคือชอการช่างครับ
แล้วหัวจักรเป็นของต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะถามว่าเดี๋ยวท่านนัดพรุ่งนี้ที 11 โมง
เดี๋ยว รายละเอียด
แต่ว่าโดยภาพรวมนี่คืออุโมงค์เจาะเสร็จแล้วเชื่อมกับตัวสถานีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วปกติแล้วมันโอกาสที่มันจะยุบในส่วนของอุโมงค์ขนาดยาวเนี่ยมันมีโอกาสยุบโอกาสทรุดไหมครับ ที่ผ่านมามัน
ไม่มีครับไม่เคย
มันต้องมีปัจจัย
ซึ่งเดี๋ยว ขออนุญาตว่าเดี๋ยวกฟม จะชี้แจง
มันทรุดตรงรอยต่อพอดีไหม
มองยังไงฮะ
เดี๋ยวท่านจะนัด 11 โมงพรุ่งนี้ใครอยากมาฟังรายละเอียดท่านนัด 11 โมงที่เนี่ยที่โรงพยาบาลนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะพวกเราก็ขอบคุณมากเลยแล้วก็มีข้อมูลอะไรก็แจ้งมาเดี๋ยวจะดำเนินการให้ครับโอเค
เบื้องต้นมีผู้ป่วยโรงพยาบาลที่รักษาตัวแบบเป็นภายในอะค่ะ ขอทำเรื่องย้ายโรงพยาบาลเพราะกังวลพื้นที่บ้างไหมคะ
ยังไม่มีครับคือผู้ป่วยในเนี่ยต้องเรียนอย่างที่ท่านผู้ว่าได้แจ้งครับตึกอาคารของเราเนี่ยปลอดภัยทุกอาคารนะครับทางวิศวะท่านอาจารย์เนี่ยได้มาตรวจดูเรียบร้อยนะครับเนื่องจากมีกำแพงกันดินที่ค่อนข้างจะลึกพอสมควรแล้วก็ครอบคลุมในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตึกเนี่ยเราได้ตรวจสอบแล้วปกติดีนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้เราของงด OPD ก่อนคือผู้ป่วยนอกเนี่ยเพราะว่าปัญหาการจราจรนะถ้าให้คนไข้เข้ามาตรวจรักษาที่เนี่ยก็คงจะเกิดความวุ่นวายส่วนผู้ป่วยในหรือผ่าตัดหรือทำหัตถการที่เป็นผู้ป่วยในทั้งหลายเนี่ยเรายังดำเนินการปกตินะครับผู้ป่วยฉุกเฉินยังดำเนินการปกตินะครับซึ่งเรานัดหมายคนไข้ที่ถูกเลื่อนไปเนี่ยจะมารับยาต่อเนื่องหรือมาตรวจในวันศุกร์นี้นะครับเพื่อไม่ให้คนไข้ที่ขาดยานะเพียงแต่ว่าการจราจรอาจจะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องมาเข้าทางถนนขาวเท่านั้นแล้วย้อนสอนถนนสังคโลกซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากทางจราจรได้มีการจัดการจราจรย้อนสอนเข้ามาทางสังคโลกแล้วมาเข้าด้านหลังอาคาร เพชรรัตน์นี้นะครับเพื่อให้คนไข้สามารถเข้ามารับบริการได้และถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะให้มาใช้รถสาธารณะเป็นหลักนะครับเพราะผมเชื่อว่าช่องการจราจรของถนนสังคโลกเนี่ยแคบมากนะครับแล้วก็น่าจะมีปัญหาการจราจรติดขัดในวันศุกร์นี้นะครับก็อยากจะให้เชิญชวนใช้รถสาธารณะมานะครับถ้าไม่จำเป็นมาก็อย่าเพิ่งมานะครับรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยืนยันนะครับคนไข้ทุกคนก็ ให้มั่นใจนะครับอาคารของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เช่นกันครับก็ได้รับการยืนยันว่าอาคารเราปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ตรงนี้มีการไฟฟ้ากับประปา
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ 11 โมงนะครับรายละเอียดโดยนะครับรายละเอียดก็จะความคืบหน้า
คุณผู้ชมคะก็เป็นรายละเอียดของทางทีมนะคะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะทางรฟมเองแล้วก็ทางโรงพยาบาลนะคะซึ่งโรงพยาบาลก็ให้ คำมั่นเหมาะนะคะว่าการดูแลรักษาผู้ป่วยนะคะไม่กระทบนะคะโดยเฉพาะในส่วนของผู้ป่วยในนะคะไม่ได้กระทบในเรื่องของการรักษาแต่อย่างใดนะคะในส่วนของผู้ป่วยนอกก็ของดไว้ก่อนเพราะว่า ไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางเพราะคุณผู้ชมเพราะว่ามีการปิดเส้นทางจราจรโดยเฉพาะบริเวณด้านหน้านี้นะคะส่วนผู้ป่วยที่เรียกว่าหมอได้ทำการเลื่อนนัดนะคะเพื่อที่จะให้มารับยานะคะซึ่งอย่างที่ท่านผอ.โรงพยาบาลบอกไว้แล้วนะคะก็จะเริ่มนัดตั้งแต่วันศุกร์นี้นะคะเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยที่จะต้องมียานะคะใช้นั้นมารับยานะคะก็สามารถเดินทางมาได้นะคะก็แนะนำมา รถโดยสารสาธารณะจะได้รับความสะดวกกว่านะคุณผู้ชมนะคะในส่วนของกทมเองนะคะวันนี้อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกตอนนี้ก็คือการดำเนินงานก็คือในเรื่องของการใช้ กระสอบทรายนะไปปิดบริเวณปากอุโมงค์รถไฟฟ้านะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ดินที่มันสไลด์ลงมาเนี่ย ปิดเข้าไปภายในอุโมงค์นะคะ จะเป็นการหยุดในเรื่องของการสไลด์หรือการไหลของดินในระดับหนึ่งนะคะจากนั้นก็จะมีการใช้ชีพายนั้นนะคะไปทำเป็นแนวเสริมกั้นป้องกันการสไลด์โดยรอบนะคะแล้วก็จะดำเนินการเกี่ยวกับในเรื่องของการสูบน้ำออกนะคะเป็นขั้นตอนต่อๆไปนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นมาตรการที่จะต้องเร่งดำเนินการตลอดทั้งค่ำคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังขมักเขม้นในเรื่องของการดำเนินการไม่ว่าจะเป็น นะคะหน่วยของการไฟฟ้าอย่างที่เมื่อสักครู่ได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ประปาด้วยนะคะก็กำลังดำเนินการปิดระบบน้ำประปาจุดที่มันเป็นปัญหาแล้วก็ไฟฟ้าก็เริ่มที่จะมีการมาติดตั้งระบบแสงสว่างนะคะในระหว่างของการทำงานตรงนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ใช่ค่ะเป็นท่อประปาเป็นท่อเขาบอกว่าน่าจะเป็นท่อเก่าท่อประปานะคะซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากเกิดเหตุก็มีการปิดระบบไปละรอบหนึ่งนะคะแต่ปรากฏว่าเหมือนลักษณะอย่างที่ คุณทาราล่านะคะไปค่ะ ขออภัยค่ะอ่านไม่ค่อยเห็นบอกก็คือมันมีน้ำออกมาด้วยก็ทำให้เกิดการ ชะหน้าดินนะคะแล้วก็มีการไหลของดินลงมานะคะ แล้วก็เกิดการทรุดตัว ค่ะในวันพรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกาก็จะมีการ ประชุมแล้วก็แถลงผลการดำเนินงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำงานตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาให้ได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะนะเดี๋ยวกลับไปติดตามในเรื่องของการจราจรกับหนูนากับนาชิตกันต่อแล้วกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ